ว่าคุณแอบสลับถุงมา
ไม่ยุ่งอะไรด้วย
ฉันสั่งกุ้งนะคะไม่ได้สั่งปลาหมึก
หิวตายเลยหรือไง
ฉันก็เร่งสุดฝีมือแล้วนะคะ
ไม่ได้เรื่อง
แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหน
มาเอากุ้งที่สั่งไว้ค่ะ
นี่ครับทั้งหมดห้าร้อยบาทครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ราคากุ้งขาวนี่แพงมากเลยนะครับนี่ผมลดให้คุณแล้วนะครับ
อ๋อขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ของที่คุณได้ไปเนี่ยไม่ใช่กุ้ง แต่ว่าเป็นปลาหมึก
ฮะ เฮ้ย นี่พ่อค้าฉันสั่งกุ้งนะคะไม่ได้สั่งปลาหมึก
ฉันเห็นนะคะว่าคุณแอบสลับถุงมาใช่ไหมคะ
แล้วนี่แกเป็นใครไม่ยุ่งอะไรด้วย แต่ถ้าไม่อยากมีปัญหานะไปไกลๆดีกว่า
คุณนั่นแหละค่ะ ถ้าไม่อยากมีปัญหา คุณก็คืนเงินให้เขา หรือไม่ก็เปลี่ยนของให้เขา ไม่งั้นเนี่ยฉันจะไปแจ้งความ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะฉันไม่เอา
เออคืนให้ก็ได้ เอาไป
ฉันต้องขอบคุณคุณมากนะคะที่ช่วยฉันไว้อะค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ เราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว คุณไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกนะคะ
ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณค่ะ อ๋อ นี่เป็นนามบัตรของฉันนะคะ ถ้าคุณมีอะไรเดือดร้อนติดต่อฉันได้ตลอดค่ะ
ขอบคุณนะคะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ ฮัลโหลกิต นายช่วยติดตามรูปผู้หญิงที่ฉันส่งให้นายหน่อยนะ ฉันรู้สึกถูกชะตากับเขายังไงก็ไม่รู้อะ
ได้เลยครับ เออผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณหลิวที่ผมไปรับช้าครับ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเองอะอยู่คนเดียวจนชินแล้วล่ะ แต่ ถ้าน้องสาวฉันอยู่ มันก็คงดีสินะ
เดี๋ยวผมจะสืบให้นะครับ
ขอบใจนะมาก ถ้าน้องยังอยู่ มันก็คงดีกว่านี้สินะ
วันหลังอ่ะทำอาหารให้มันตรงเวลาหน่อยนี่เธออยากให้สามีของเธอเนี่ยหิวตายเลยหรือไง
ฉันทำงานนอกบ้าน กลับมาก็ต้องทำงานในบ้านอีก ฉันก็เร่งสุดฝีมือแล้วนะคะ
แล้วนี่อะไรตั้งสามร้อยบาทได้แค่นี้เนี่ยนะ ถ้าฉันไปตลาดเองอะสามร้อยบาทอะได้เยอะกว่านี้อีก
แล้วคุณซื้อกับข้าวครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ คุณยังจำได้อยู่ไหมคะ
อ๋อ นี่เธอกำลังหาว่าฉันเนี่ยไม่ทำอะไรเลยหรือไง และที่ฉันทำงานงกงกเพื่อหาเงินมาผ่อนบ้านให้เธอมีที่ซุกหัวนอนเนี่ยมันหมายความว่าไง หิวเว้ย มานี่ ร่างกายฉันน่ะต้องการโปรตีนคนที่ไม่ได้ทำอะไรแบบเธอกินนู่นผัดผักนู่น
แต่ว่าผัดผักนี้เนี่ยเราเก็บไว้หลายวันแล้วนะคะ มันกินไม่ได้แล้ว
ไปไหนอะ
ก็เอาไปทิ้งไงคะ มันเสียแล้ว กินไม่ได้
นี่ไงกินได้อยู่นี่ไง กินได้ก็กินไปสิเงินแต่ละบาทอะกว่าจะหามาได้ไม่ใช่ง่ายๆนะ หัดประหยัดหน่อย
เมื่อหลายปีก่อน ฉันก็บอกคุณแล้วว่าฉันจะไปเป็นเซลล์ขายรถ แต่คุณก็ไม่ให้ฉันไป ให้ฉันหางานทำใกล้บ้าน เพื่อที่จะได้มาดูแลครอบครัวของคุณ ทั้งๆที่ฉันก็บอกแล้วว่าเงินเดือนมันน้อย มันไม่พอใช้ แต่คุณก็ไม่เชื่อฉันเลย
ไปจะไปไหนก็รีบไปไป เดี๋ยวนี่ นี่เหล้าถุงเท้าของฉันเนี่ยไปซักด้วยผ้าในห้องด้วยล่ะ
โอ๊ยตายแล้ว ฉันจะทำกับข้าวทันไหมเนี่ย
หิวเว้ย อะไรกันกลับบ้านมาตั้งนานยังไม่ได้ทำอาหารอีกเหรอ ไม่ได้เรื่อง
โอ๊ย ดาเจ็บนะคะ คุณรู้ไหม ดาต้องตื่นแต่เช้าออกไปขายขนมปัง กว่าดาจะเลิกงาน ก็ต้องไปซื้อผัก และกลับมาทำกับข้าวที่บ้านอีก จะเอาเวลาที่ไหนมาทันล่ะคะ
นั่นมันก็เรื่องของเธอแล้วที่ฉันล่ะผ่อนทั้งบ้านผ่อนทั้งรถไม่เห็นโวยวายอะไรเลย
แต่ว่ารถคันนั้นเนี่ย ดาไม่ได้ใช้เลยนะคะ คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าดานั่งรถสองแถวไปทำงาน แล้วก็เดินไปทำงานทุกวัน
แล้วทีเรื่องบ้านล่ะไม่เห็นเธออ่ะจะช่วยฉันผ่อนสักงวดเลย อ๋อถ้ามีปัญหามากแล้วก็ออกไปอยู่ด้านนอกสิ
ถ้าฉันออกไปจริงๆแล้วก็
ฉันจะขอบคุณเธอมากเลยที่ไม่เป็นภาระให้กับฉันน่ะ อ๋อ ก็อย่างที่เขาว่าแหละอะไรที่มาได้ง่ายๆมันไม่มีค่าหรอก
ได้ ฉันไปแน่นอน ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าแม่กับน้องของคุณเนี่ยจะอยู่ยังไง ถ้าไม่มีฉัน
ไปสิ คนที่ไม่มีพ่อแม่สั่งสอนแบบเธออะไม่มีใครเขาเอาหรอก เออไปแล้วอะอย่ากลับมาล่ะฉันจะคอยดูว่าจะไปได้สักกี่น้ำ
จะไปอยู่ที่ไหน พี่คะ พี่มาหาหนูหน่อยได้ไหม
นี่
สร้อยอะไรวะ ตัวไป แต่ทิ้งของไว้ คิดเหรอว่าฉันจะงออะ ใครอีกวะ
สวัสดีค่ะ คือว่าฉันมาหาดานะคะ คุณพอจะรู้จักดา และพอเห็นสร้อยประมาณนี้ไหมคะ
เขาเป็นภรรยาของผมเอง ว่าแต่ สร้อยเส้นเนี้ยมีราคาเหรอ
เปล่าหรอกค่ะสร้อยเส้นเนี้ยไม่ได้มีราคาอะไรมากมายหรอกค่ะ แต่ว่าดาเขาอะไปขโมยสร้อยจากร้านฉันมาฉันก็เลยมาตามนะคะ
ถ้างั้นรีบไปเลย แล้วยายดานั่นน่ะผมไม่รู้จัก
พอรู้ว่าฉันเดือดร้อนก็ออกตัวแรงเชียวนะ
นี่ครับตัวปัญหาจับมันเลยแล้วผมกับมันน่ะไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วย
อืมงั้นก็ดีเลยค่ะ เพราะว่าดาเนี่ยเป็นน้องสาวที่พลัดพรากจากฉันมา แล้วตอนเนี้ย ฉันกำลังแบ่งสมบัติให้เขา ดาจะได้หุ้นในบริษัท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้านใจกลางเมืองหนึ่งหลัง และรถอีกหนึ่งคัน
ดาครับผมขอโทษนะเราสองคนเนี่ยกลับมาคืนดีกันได้ไหมครับ
ขอโทษ เขาทำกันยังไงหรอคะ
เอาละวะ เพื่อเงิน
ถึงคุณจะขอโทษฉันร้อยครั้งพันครั้ง ฉันก็ไม่มีวันให้อภัยคุณ ของที่ฉันทิ้งไป ฉันเรียกมันว่าขยะ และฉันคงไม่เอากลับมาให้มันเหม็นมือหรอกนะ